ก็ว่ามันเป็นขอดมันหนึ่งนี่แหละ
เออหนึ่งหยัง
งัว
นี่มันมันเป็นจังซี่นะคือมีเลขว่ะ
เหล็กในทองงัว
จ้า
อาจารย์เพิ่นไปเห็น
อาจารย์เพิ่นเห็นแนมเบิงเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเพิ่นแนมเบิง
เรื่องราวแปลกๆที่อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ผมต้องขออภัยด้วยก่อนหน้านั้นเคยบอกว่าเป็นอำเภอโนนารายผิดพลาดข้อมูลได้ดึงทั้งๆที่ตัวเองไปนะนึกว่าเป็นเขตของอำเภอ โนนารายแต่เป็นอำเภอสำโรงทาบครับไปดูเรื่องราวแปลกๆตามที่สัญญาเอาไว้มีหวยมาบอกเมื่อวานนี้ก็ไปทำข่าวเดี๋ยวไปดูข่าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามามาพูดคุยกันทีหลังให้ดูนิดนึงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับไปดูกัน
เดิมเลยค่ะว่าน่าจะมาให้โชคให้ลาภนะ พอชาวบ้านรู้ข่าวก็ต้องมาดูเลขเด็ดกันหน่อยแต่ก่อนไปดูเลขเด็ดดูหน่อยที่บอกว่าเหมือนมันมีหูติดอยู่ที่หลังนั่นนั่นนั่นน่ะอ๋ออ๋ออ๋อ เออดูไปดูมาเหมือนเหมือนหู หูที่สามแต่ติดอยู่ที่หลังของน้องอืมเขาว่าเป็นเนื้องอกกับคุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหนองอีเลิงตำบลกระออมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ พบกับนางจูมสิงห์จานุสงฆ์อายุเจ็ดสิบสองปีนะคะเขาพาไปดูบอกว่าลูกวัวเนี่ยมันอายุสิบวันแต่มันมีเนื้อแปลกๆนะเห็นไหม มันงอกออกมาที่หลังมันเหมือนใบหูใบที่สามเลยค่ะ คุณจูมเจ้าของวัวบอกว่าวัวเนี่ยเกิดหนึ่งมกราคมนี่เกิดปีใหม่พอดีนะคะประมาณสักตีสี่เป็นเพศผู้ก็เลยตั้งชื่อให้ว่าน้องปีใหม่ แต่มันเกิดมาพร้อมกับมีเนื้อแปลกๆงอกออกมามันอดเชื่อไม่ได้นะว่ารู้ว่าจะให้โชคให้ลาภกันละเนี่ยฟังหน่อยค่ะ
อัน เคยเห็นแบบนี้บ่ที่มันออกมา
บ่
เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลี้ยงมาถึงแล้วก็เพิ่งเห็นครั้งแรกพี่น้องเพิ่นก็ว่าเป็นถุงเงินถุงทองที่เพิ่น
เออเนาะ มันมันออกวันที่เท่าไรก็ง่วไหม
วันที่หนึ่ง
อืม
ออกตีสี่
ออกตีสี่
เออออกตีสี่วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
จ้า
ตีสี่
ตีสี่
อืม มันเพจเนี้ยก็เพจภูเนาะ
เพจภู
โอ้ อัน เคยเห็นแบบนี้บ่ที่มันออกมา
บ่
เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลี้ยงมาถึงแล้วก็เพิ่งเห็นครั้งแรก
อายุจักปีใหญ่
เจ็ดสิบสอง
ตั้งแต่เจ็ดสิบสองปีบ่เคยเห็นแบบนี้เลย
บ่
เป็นครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
อืม
พี่น้องเพิ่นก็ว่าเป็นถุงเงินถุงทองที่เพิ่น
เออเนาะ แต่มีหยังดีๆขึ้นบ่บ่พวกแต่เกิดเนาะแต่จักมือละ
เกิดมันเพิ่มได้สิบมือ
มื้อนี้วันพระเนาะ
มื้อนี้วันพระ ออกวันที่หนึ่ง
อืม
ออกตีสี่
ออกตีสี่
เออนะนะวันที่หนึ่งออกตีสี่นี่ <laughs> ช่วงเย็นค่ะเจ้าของวัวก็ให้หมอธรรมปู่สมิงพรายมาทำน้ำมนต์รดเรียกขวัญลูกวัวชาวบ้านที่รู้ข่าวก็เอาสักหน่อยนะไหนว่าอะไรนะวันที่หนึ่งตีสี่ใช่ไหม <laughs> หรือว่าส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะพอทำพิธีเสร็จแล้วก็จะมีน้ำตาเทียนเนาะ นี่ลนลนลนก็เห็นเป็นเลขอยู่นะอ้าวอ้าวอ้าวก็แล้วแต่ความเชื่อความชอบนะคะ อันนี้นี่นี่นี่ที่บอกว่าเป็นน้ำตาเทียนหยดลงไปเห็นเป็นเลขอะไรนะ อ่ะก็ว่ากันไปนะคะแต่ที่แน่ๆเจ้าวัวตัวนั้นถ้ามันสุขภาพแข็งแรงดีแล้วเนื้องอกที่ว่ามันไม่ได้ทำพิษทำภัยอะไรกับมันก็น่าจะปล่อยไว้เนาะ
วัวเป็นของยายจูมสิงห์จานุสงฆ์นะครับอายุเจ็ดสิบสองปีย่างเข้าเจ็ดสิบสามนั่นแหละก็เลยว่าเจ็ดสอง เจ็ดสาม <laughs> เออ คือเมื่อวานที่ไปนะครับ หลังจากที่เราไปก็มีพ่อ ปู่สมิงพรายไปทำน้ำมนต์ให้ไปทำน้ำมนต์เพื่อสะเดาะเคราะห์นี่แหละแล้วก็เรียกขวัญของวัวซึ่งวัวเนี่ย คือแปลกๆก็คือมีเนื้องอกที่อยู่บนหลังคล้ายๆกับหูชาวบ้านเรียกว่าถุงเงินถุงทองลูกสาวไม่ให้ตัดนะครับไม่ให้ตัดเพราะว่ามันแปลกแล้วก็ เผื่อนำโชคมาให้กับครอบครัว เมื่อวานที่ไปเนี่ยก็ปู่สมิงพรายก็ได้ ทำน้ำมนต์ระหว่างทำน้ำมนต์ที่จะเอาไปรดวัวเนี่ยชาวบ้านก็สังเกตเห็นแล้วครับว่ามีตัวเลขด้วยเอาไปดูกันครับว่ามีตัวไหนกัน
ท้องบ่เป็นหยัง
มันออกมาแล้ว
หนึ่งเจ็ดนะ
แต่ข่อยว่าจัง
อืม
เพราะว่ามันขอดตัวใหญ่นะมัน
เออเนาะ
มันขอดใหญ่
อันตัวนี้เป็นหนึ่งนั่นเป็นเจ็ด ขอดเราเป็นเจเล็กยังกับบันไหน
ข่อยก็ว่ามันเป็นขอดมันหนึ่งอยู่แล้ว
เออหนึ่งหยัง
แต่ตัวนั้นที่ข่อยก็ว่าจะมันเป็นเจ็ดหรือมันเป็น
อ๋อหนึ่งเจ็ด เนาะ เบิ่งยากเลย
ขึ้นมาจังตัว
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เลขที่อยู่ในบาตรน้ำมนต์นั้นมีตัวไหน ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แต่คุณยายก็เห็นแหละหนึ่งเก้าบ้างสองเก้าบ้างเอาเอาอย่างนี้นะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนพิมพ์คอมเมนต์ใต้ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับ แต่ปู่สมิงพรายเห็นตัวเลขที่ท้องลูกวัวครับ มีตัวไหน ไปดูกันครับ มีอย่างนั้น
ในท้องงัว
โอ้อยู่ในท้องงัว
เพิ่นอยู่ในท้องงัว
โอ้
มันเป็นจังซี่นะคือมีเลขว่ะ
ตอนนี้เป็นเลขเจ็ดนั่น
อืม
เออเลขเจ็ดมา
เหล็กในท้องงัว
จ้า
อาจารย์เพิ่นไปเห็น
อาจารย์เพิ่นเห็นแนมเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเพิ่นแนมเบิ่ง
ก็หลายโตได้ปะเนี่ย
เพิ่นจับหลายตัว
ไหน
เอาสี่เจ็ดไปด้วย
เอากับเพิ่นให้จับ
แค่นี้นะ
แล้วแต่สิกลับเอาตัว
เอาเอาเจ็ดใส่ห้า
เอาเจ็ดใส่ห้า
เอาเจ็ดใส่ห้า
เจ็ดใส่ห้าอีก
เออเอาต้องเฮ็ดแบบนั้นดิเฮาต้อง
โอ้นี่มันว่านี่แค่นี้มันว่านี่
จ้าแค่นั้น
สามตัวหนึ่งว่านี่
สามคันสามโตก็คือ
เอาสี่
บ่ได้สามสามคู่แล้วเนาะ
สามคู่เพิ่นว่ามีสี่คู่เด้
เจ็ด
สี่เจ็ด
ห้าสี่
ห้าสี่
ห้า
เจ็ดห้า
จ้า
สี่สี่
เขียนให้ชัดเจน ว่ากันไปครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทั้งหมดทั้งมวล มีตัวเลขตัวไหนบ้าง ที่ท่านผู้ชมชอบ หรือเห็นต่างไปจากในคลิปนี้จากคุณยายคุณป้า คุณป้าป้า คุณยายทั้งหลายที่พูดกันมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย แล้วก็ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวอะไรนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปบอกด้วยนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โยงไปถึงเรื่องราวของความเชื่อเรื่องของตัวเลขก็คือถ้าเอาหลักวิทยาศาสตร์ก็คือวัวเนี่ยมีลักษณะแปลกๆลักษณะแบบนี้ก็คือมีเนื้องอกนั่นแหละนะครับ ก็เรารู้กันอยู่ว่ามีเนื้องอกแต่เราคนไทยก็มักจะเชื่อมโยงไปกับความเชื่อ แล้วก็ตีเป็นหวยตีเป็นเลขเด็ดก็ว่ากันไปอ่ะขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคครับ
เจ็ดเก้า
บ่ห้องห้องนั่นนี่
ห้องเฮือนนี่ห้องเฮือนนี่ไหม
เออห้องเฮือนนี่
อืม
สองสี่
หนึ่งสองสี่อืมไปเห็ดเห็ดอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสองสี่แต่ว่าเจ้าของงัวนี่เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
อ๋อ